สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาส่องไข่กันนะคะ เราก็จะดูนะคะว่าไข่ข้างในมีเชื้อไหมนะคะ เอาง่ายๆนะคะ บ้านๆเราใช้ไฟฉายก็ได้ค่ะ แต่ขอให้อยู่ที่มืดๆหน่อยนะคะ อย่างใบนี้นะคะ ไข่ใบนี้นะคะ ลองส่องเข้าไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือมีลูกเจี๊ยบแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม นี่คือใกล้จะเกิดแล้วนะคะ
อาย
เนี่ยจะมี มันดิ้นนะคะ
ตูด
เหมือนหัวใจเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ น่าจะใกล้จะเกิดออกมาแล้วอะค่ะ เห็นชัดไหมคะทุกคน
เห็นครับ
นี่นะคะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยจะขยับขยับนะคะ เหมือนการเต้นของหัวใจอะค่ะ
ครับ
ก็น้องก็น่าจะใกล้จะออกมาแล้ว
ก็จะหยิบออกมาแล้ว
เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ที่ไม่มีเลยนะคะ จริงๆอ่ะก็ใครดูไข่ไม่ค่อยเป็นนะคะ
ไข่อันอื่นที่
แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการเต้นของหัวใจเนาะ
หัวใจมันเต้น
ก็มีแน่นอนนะคะ เนี่ย
ครับ
ที่โป่งๆนี่ก็
มัน
เริ่มจะเต็มใบแล้วอะค่ะ
ทำงาน จะ
เพราะเขาจะเกิดแล้วเนาะ
ให้มีเกิดลูกแก้ว3ตัวครับ
ส่วน
เดี๋ยว
ถ้าเกิดว่ามันโปร่งไปเลยนะคะ อย่างใบนี้เนาะ
อะไร
ใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย ก็คือไม่มีเชื้อนะคะ คือมันไม่มีเส้นเลือด ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นน้ำไปแล้วอะค่ะ เนี่ย
น้ำมุด
อันนี้ให้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ ใครที่ยังดูไม่เป็น ก็หัดดูไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาใช้ตู้ฟักเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับไข่เยอะนะคะ แต่ก็มาดูบ้างเหมือนกันนะคะ แต่จะเขียนวันที่ติดไว้อะค่ะ
ลูกจะค่อยเป็นตัวใหญ่
เราก็ค่อยๆดูไปนะคะ
ค่อยๆดูไปใช่ไหมเหรอ ครับ
อันนี้นะคะ อันนี้ก็โป่งอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีเส้น ไม่มีเส้นด้วย
เข้าไปไม่ได้
ก็ดูยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่
เป็นน้ำหมดเลยครับ
ก็ฝึก ต้องฝึกดูไปเรื่อยๆ ถ้าอันไหนไม่มั่นใจ แล้วก็เก็บไว้ก็ได้ ถ้าอันไหนมั่นใจแล้ว เราก็คัดออกนะคะ ไข่ที่
เอ๊ะ
เป็นแบบโป่งแบบเนี้ย คือไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย จะเอาไปต้มกินก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ย คือไม่เห็นอะไรเลย เป็น ส่องสว่างเป็นดวงจันทร์อย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีลายอะไรสักอย่าง อย่างนี้ก็คือข้างในไม่มีเชื้อนะคะ
จะมีเชื้อ
ก็หัดดูไปเรื่อยๆ ใครที่ยังดูไม่เป็นก็ค่อยๆหัดดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นเองค่ะ เก่งเอง ใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ